เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเวียดนามกันไหมครับท่านผู้ชมครับทำไมมีคำถามเกิดขึ้นว่าเวียดนามจึงกลายเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคอาเซียนที่จะมีการฟื้นตัวจากภาวะเศรษฐกิจในปีนี้หลังจากโรคโควิดกลายเป็นประเทศเดียวแข็งแกร่งที่สุดและมี จี ดี พี เป็นบวกด้วยนะครับเรื่องนี้เนี่ย ที่เปิดเผยเกี่ยวกับมุมมองตรงนี้แล้วก็มีการประเมินสถานการณ์ของเศรษฐกิจของเวียดนามก็มาจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือที่เรียกว่า IMF ซึ่ง IMF นั้นก็ประเมินเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจของทั่วทุกมุมโลกแหละครับไม่ว่าจะเป็นประเทศที่อยู่ในสมาชิกหรือไม่ก็ตามนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทั้งธนาคารโลกไม่ว่าจะเป็นทั้งองค์การอนามัยโลกไม่ว่าจะเป็นทั้งกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือแม้แต่ทั้งธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือว่า เอ ดี บี ซึ่งอยู่ที่ฟิลิปปินส์ก็ตามเนี่ยนะครับมีการติดตามเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจของแถบอาเซียนในยุคสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า มาอยู่ตลอดเวลาและในการปรับมุมมองแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นการปรับสองครั้งในแต่ละปีนี้นะครับทำให้เราเห็นว่าเวียดนามถูกจับตามองจากทางด้านการประเมินสถานการณ์ทางเศรษฐกิจอยู่ตลอดเวลาและในที่สุดล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา IMF ก็พูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนเลยนะครับโดย IMF บอกอย่างนี้ครับว่าเศรษฐกิจของเวียดนามในปีนี้จะมีการขยายตัวเป็นบวกก็ยังไม่พอยังขยายตัวถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วด้วยนะครับการขยายตัวเป็นบวกไม่พอแถมโตขึ้นมาถึง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับสถานการณ์ทั้งหมดในอาเซียนสิบประเทศด้วยกัน ก็จะเห็นว่าเป็นประเทศที่มีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุด นะครับเป็นบวกอันดับต้นๆและที่สำคัญก็คือโดดเด่นที่สุดในเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า และที่สำคัญก็คือในช่วงระยะเวลาที่เกิดเรื่องของสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับการตัดสินใจเคลื่อนย้ายทุนตลอดจนฐานการผลิตเนี่ยยังเกิดขึ้นมาที่เวียดนามเป็นสัดส่วนที่มากกว่าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับ จากการตัดสินใจตรงนี้เนี่ยนะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ ของบริษัทวีนาแคปิตอลซึ่งเป็นบริษัทลงทุนชั้นนำนะครับถ้าใครรู้จักวีนาแคปิตอลจะรู้จักดีนะครับว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่เรียกว่า conglomerate conglomerate คือเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีหลากหลายประเภทอุตสาหกรรมรวมอยู่ภายในนั้นก็จะเทียบง่ายๆก็เป็นอย่างกลุ่ม ซี พี บ้านเราอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับนายไมเคิลโคคารารีหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของวีนาแคปิตอลเนี่ยนะครับบอกว่ามันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เวียดนามเนี่ยปีนี้มีการขยายตัวที่โดดเด่นแข็งแกร่งแล้วก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของต้นๆของอาเซียนเหตุผลก็ชัดครับว่าหนึ่ง ฐานการผลิตของบริษัทชั้นนำขนาดใหญ่ในซีกโลกตะวันตกและเอเชียนั้นตัดสินใจย้ายเข้ามาสู่เวียดนามหลังจากที่เกิดวิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า อย่างฉับพลันทันใดนะครับเหตุผลนี้จึงทำให้การประเมินจากตัวเลขการลงทุนทางตรงที่เรียกว่า foreign direct investment คือมาลงทุนสร้างงานสร้างโรงงานเนี่ยนะครับมีจำนวนที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงตั้งแต่สิ้นไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ซึ่งเป็นช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นเข้าไปสู่ในแถบของฝั่งตะวันตก สอง มาตรการในการที่ปิดล็อกเมืองมาตรการที่เข้มข้นต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะครับก็ส่งผลให้เกิดความต้องการจับจ่ายใช้สอยทั้งในประเทศแล้วก็ตลาดการส่งออกกับสินค้าที่เป็นประเภทชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ gadget ไอ ที อุปกรณ์เชื่อมต่อทางด้านของโทรคมนาคมเนี่ยถูกผลิตเพิ่มมากขึ้นจากฐานการผลิตที่อยู่ในเวียดนามนะครับสิ่งสำคัญต่อไปที่เขามองกันต่อก็คือว่ากำลังซื้อของผู้บริโภคที่อยู่ในเวียดนามเนี่ยก็ได้อานิสงส์จากการที่มีตัวเลขการส่งออกของบรรดาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆทางด้านคอมพิวเตอร์และการเชื่อมต่อของระบบโทรคมนาคมเนี่ย ทำให้กำลังซื้อของคนในชาวเวียดนามเนี่ยก็ถูก หมอนหนุนจากกำลังจากการขยายตัวของอุตสาหกรรมการส่งออก ไอ ที อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยทำให้กำลังซื้อภายในประเทศเขาขยับเพิ่มขึ้น เมื่อขยับเพิ่มขึ้นแม้จะมีเรื่องของการระบาดโควิดในเวียดนามก็ตามแต่ความมั่นอกมั่นใจนะฮะการกล้าจับจ่ายใช้สอยในของคนในเวียดนามนั้นก็มีอยู่ในระดับที่มั่นคงอยู่ตลอดเวลา สิ่งสำคัญต่อไปที่เป็นปัจจัยหลักเลยก็คือว่าการที่ทางการของเวียดนามสามารถควบคุมและป้องกันการระบาดของโรค COVID-19 ของประเทศเวียดนามตั้งแต่เริ่มพบการระบาดเป็นครั้งแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้แม้แต่คนประชาชนชาวเวียดนามหรือทั่วโลกสื่อต่างๆทั่วโลกก็ทึ่งในการจะมาติดตามแล้วก็ใช้มาตรการอะไรซึ่งก็ไม่แตกต่างกับไทยมากนักโดยตัวเลขนี่นะครับ ผลปรากฏว่านับถึงวันนี้เลยเนี่ยยี่สิบพฤศจิกายนเนี่ยผู้ติดเชื้อโควิดที่อยู่ในเวียดนามเนี่ยนะครับมีอยู่แค่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ รายเท่านั้นซึ่งถ้าเทียบเนี่ยก็อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดของโลกคืออยู่ปลายๆแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าถามว่าอยู่ในอาเซียนก็อยู่ในอันดับที่เจ็ดจากสิบประเทศของอาเซียนและที่สำคัญเนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยจำนวนของผู้ติดเชื้อสะสมนะฮะเมื่อเมื่อมาเทียบกับไทย เวียดนามมีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสม ในในประเทศเขาเนี่ยน้อยกว่าประเทศไทยถึง สองจุดหก เท่า ของไทยเราประมาณ สามพันแปดร้อย กว่าๆตอนนี้จะเกือบ สามพันเก้าร้อย ถูกไหมฮะแต่ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ รายนี่เป็นตัวเลขล่าสุดวันนี้การเพิ่มขึ้นในแต่ละวันของเขาเนี่ยนะครับก็เฉลี่ยแล้วประมาณในในณขณะนี้จะเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณที่ หกถึงเจ็ด รายต่อวันเท่านั้นนะครับก็ถือว่า สามารถควบคุมได้ดีและมีหลายหลายเหตุผลและปัจจัยที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยได้รับการมองว่าเออเป็นเศรษฐกิจที่จะมีการฟื้นตัวได้โดดเด่นในกลุ่มของอาเซียนณขณะนี้ด้วยนะครับ